ทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคน เติมน้ำมันกำลังเตรียมจะเดินทาง สิออกไปคุมบัตรน้องแต่พี่น้องพ้นห้ากยุด <laughs> ค่ำแล้วได้ตอนนี้ หาโมงปลายละหาโมงหาโมง กว่าๆแล้ว มาจากสิจ่ายเด้อร้อยเด้อน้ำมัน เส้นไหวค่ะ ได้ขนม สิออกไปอันเยี่ยมนางหลาน ได้สินพื้นหนึ่งสิไปใหาย สินนี่เป็นของเพื่อนเอิง เหลือพื้นเดียวนี่แหละพี่น้องเนาะเสียไปให้สลาน ทำบุญ ทำบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสะสม เหมือนกับน้ำออกบ่อว่าซาน ออกบ่อเรื่อยๆมันหักที่เต็มเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ สินไปส่งลูกค้านำอันนี้ สินนักเรียน สิไปส่งลูกค้า เอ๊ะ อันนี้ขนมไปให้ฝากลูก นั่งละ ฝนหาก็หยุด ปูปลานาน้ำกันนาผู้ใดมีปูมีปลาก็ได้ปลาลายได้ยาม พอฝนตกเบิดมือเบิดเว้น สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาหอดขุมน้องแต่แล้ว อันนี้ป้าเมายืนอยู่ตรงหน้าเฮือน เฮือนแม่สาวล้าน มาหอดแล้วเบิดมือเบิดเว้นฝนตกนะ เปื่อน บอยว่าฝนหยุดก็ปิดเฮือนมาเลย เฮ้ยนั่งขอกหมอกอยู่ คนป่วย ทางเขา เปื่อนแน่ บ้านนอกเขาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกชนบทจริงๆห้ามอยู่บ่ ห้ามอยู่บ่ได้ขนมมาฝากนะเนี่ย
น้ำน่ะออกหน้ายังแต่อีมอนี่
เออบอกห้ามบ่อยู่
โดย
เออ เออมานั่งทางนี้ใครแน่มันได้เลี้ยวเห็นผู้นั้นผู้นี้
อยู่หามันลุ่มว่ามุนมาถังมันขึ้นมาแบบพ้นหัวเอ้ย
อยู่
อยู่บ่ได้มันหัว
อยู่ลุ่มนะ
นี่แหละนี่ฉัน
เออมันชื่อหวยนาง
หัวเบิดนอนบ่ได้ได้ได้มันนอนลง
ตาย
น่ะน่ะห้อย
อ้าวคือดีๆพอคือหัวนะ
จ้า
โอ
ข้าง้นอก
เฮือนหัวว่าซั่นจนบ่มีหม่องอยู่ หัวเบิดบ่แถวนี้
หัวเบิดแถวนั้นน่ะ
อันที่เป็นห้อยไปจุดไปจุดนี่หัวเบิด
แม่น
ตายมันเป็นจังไดเนาะ
มันหัวแล้วลบมันตี้
โอ้ ได้สินมาให้
อยู่ดู <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆอืม
สินของหมู่เฮา เพิ่นเอามาฝากก็เลยเก็บไว้แบบโอ้สิให้พอดีเนาะว่ะ
<laughs>
เหลือพื้นเดียวแหละคือเหมาะเอาไว้ให้บังคับ
เพิ่นออกมาหน้าเบิ่งงัวเพิ่นนะ
อ่า
เอาลูก
ลาเอาอีหลาเอาถุงหนึ่งใส่ลูก
หนูเอางานที่ลูก
ใส่ใส่ขอบใจป้าก่อน
ขอบใจปัดแล้ว ขอบใจ อือ
ได้ยินสาวว่าดื้อ
บ่ได้ดื้อได้อยู่นำเฮานะ
บ่ บ่เอ
ใส่มันน่ะได้อยู่นำสองคน
อ ผ่อนเสียงลูกละผ่อนเสียง
ผ่อนเสียงปิดเสียงซะลูก ปิดซะก่อน
ละลาไปเบิ่งกับผู้ก่อนไป ไปสิลมกับปลาล้านไปลูกไป
ไปเอ้ย
ไปฟังความเลย ฟังความฟังความ ผู้นั้นเมื่อหน้า
อืม
คันแม่นเพิ่นอยู่เพิ่นสิแล่นลัดแล้วเนาะ
เนี่ยหลั่นแล้วใช้นมเด้หนูเลย เมื่อคืนนี่หายเบิดคืนโทรหาแม่
เพิ่นเป็นหยังจังหาย
ของเฮาว่าเฮาสิได้ไปสวรรค์เด้พ้นโตแล้วให้ออกมื้อหน้าสิบ่ไปนำ
เออ
จัดเพิ่นหาย
อัน บัดนี้มื้อได้นางสิได้ไป
คันพ้นเอื้อนนี่แหละรถเขาจังสิพาไป
มื้อมื้อนี่อัน สิอัน มาเว้าข่าวสุพัง
โดย
มีผู้ใหญ่เพิ่นให้เงินมาอยู่หากเอื้อยเป้ายังบ่ได้มันฝนตกเบิดมื้อมื้อนี่นะ
ก็คือกันเลยพาบ่ออกเขายันรถค่า
โอ้ยก็แม่นแนวมันแหล้วมันตกเบิดมื้อเบิดเว้นแม่น
รถอายค่าอะไรบ่ได้ไปตะกี้ว่าอืม ให้เพิ่นออกมื้อหน้า
อย่าหลุดค่าคือว่าให้ฝนเอื้อนซะก่อนเนาะอดเอา ธรรมดาหมอ อันหมอนัดนั่น
ก็ฮอดมื้อแหละ
มื้อฮื้อเอื้อยว่ะ
มื้อฮื้อ
ของว่าอีกยังสามมื้อเนาะมื้ออื่นแห้งยังไข่ยังว่ะ
แหงยังไข้ยังว่าก็อยากไปอะมัน
บ่คัน
ยาก
วังว่ามันบ่แห้งกับคันฝนบ่ตกนี่เอื้อยก็ไปได้
โอ้
แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวจึงสิมาเว้าให้ฟังนำหลังเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ใหญ่ซอยมาอยู่ คือสิมีหวังได้ไปหาหมอบัดนี้ ได้เงินไปหาหมออือ
โอ้สาธุแล้วขอบมุกขอบใจหลาย
อือ มาแจ้งไว้ยันโอ้ยยันคิดนักสิเอาเงินมาแต่ใส่
ๆก็คิดนั่นแหละอยากไป
มีผู้ซอยอยู่บ่นาง
อ่า
บ่มีมีแต่เหลือเท่าใดเงินเอื้อยเอามาให้
เรือซ้ำเก่าหั่นแหละใส่ใส่ร้อยหนึ่งก็ไปซื้อชิ้นหมู
มีแต่ให้บ่มีแต่ มีแต่ให้ค่าน้ำมันเพิ่นสี่ร้อย
ให้ค่าน้ำมันเพิ่นสี่ร้อยแล้วก็ไปซื้อชิ้นหมูเมื่อวานนี่ร้อยหนึ่ง
อ่า เออเออเออ
สู่ลูกกิน
อืมอืมอืม ผู้ใหญ่เพิ่นสิฝากมาให้ไปหาหมอ รายละเอียดเดี๋ยวก็ส้มคลิปน่ะแน่นบ่
อยากไปมื้อนี้แหน่นมื้อนี้ก็เจ็บ
เมื่อยบ่เมื่อย
เมื่อยอยู่
เบิ่งทรงสิเมื่อย
เมื่อยหันใจยาก
เบิ่งว่าหายใจ
จะว่านั่งบ่ติ <laughs> อยู่ เมื่อยมื้อนี้
อืมนั่งเพลงเพิ่นติดเวียกแล้วบ่ได้มา กำลังอุคลุปอยู่ในครัว
อืม ตะกี้ชวนเพิ่นว่า ฝนตกเพิ่นว่าละบ่าวละสาวเพิ่นว่า
อืมอืมอืม
ของรถอ้ายๆออกไปก็ค่าเด้
อืมมันฆ่าแล้วเฮ้ย
อืม ที่ว่าสิไปมื้อนี้แหล้วเพิ่นออกมาหน้าให้ลูกก็ คิดฮอดลูกก็ปานนั้น
อืม อืม
นั่งซ้อมทางว่าสิมาบ่อยู่ว่า
อืม
ก็บ่เห็นยังบ่ทันเห็นอยู่ค่ำ
อืม
แม่ก็ออกมาหน้า
อืม
อยู่กับผู้น้อยๆนั่นแหละ มื้อนี้เป็นสิเมื่อยๆแน่
ชีไม่เมื่อยบ่นะ
มันใจบ่อิ่ม
คันแม่นว่าได้เงินมากก็บ่ได้ไปของเก่ามื้อนี่มันฝนลงแห้ง
ก็เมื่อยแห้งก็ จำเป็นได้ไปแหละเอ้ย
จำเป็นคันเมื่อยเนาะ
เออเพราะว่ามันใส่ออกซิเด้
อ่า เออเออ
หัวใจเฮาล้มเหลวเด้
ตกปานใดก็ต้องบืนไปแล้วเพราะว่า
ตกบ่ได้ก็ต้องบืนไปแหละบ่ฮอดโรงหมอสวรรค์ก็ต้องได้เบิ่งหนึ่ง
ฮอด ปากซองเออเออเออ
<laughs>
ไปฉุกเฉินก่อนเสียบหายใจก่อน
ไปฉุกเฉินก่อนเสียหายใจก่อนเลย
อืมตอนนี้ เมื่อยแม่นบ่นาง
เมื่อย หายใจบ่อิ่ม
เออคันฉุกเฉินตัวก่อนไปก่อนเด้อนางเด้อเงินนั้นได้อยู่ไปหาหมอน่ะเอ้ยมาบอกไว้
อืม อืม
อันคันเป็นอะไรก็หยิบยืมไปก่อนก็ได้แหละเอ้ยสิเอามาให้น้ำลัง
โดย อืมอืม
เออเงินไปหาหมอน่ะ เอ้ยว่าสิพอได้อยู่
จะว่าถามแม่เพิ่นมาอยากบอกว่า มื้อนี้เป็นเมื่อยๆของอาการเป็นนั่น เขาให้พาไปหาหมอโลด
อืม อืมอืมอืม
เขาเป็นหัวใจโตใจล้มเหลวเด้
เว้าคร่าวๆไว้ก็ได้ก็สิว่า
อืม
ยืมไปก่อนนะก็ เงินก็สิคือคือเอื้อยเว้าเกินอยู่ในคลิปมาแหละ ว่าคันลักหมื่นลงมาคือสิได้ไปได้อยู่ว่าก็สิประมาณนั้นแหละนาง
โดย อืม โดย
แต่ว่า
ขอบมุกขอบใจหลายแล้วกันได้ก็เอ้ยเฮาทรมานเฮาจะไป
อ่ารายละเอียดก็ อ่า
เอาออกให้มันสุดเลย
อ่า
คันว่าบุญเอาออกสุดเลยบ่บ่ใหญ่บ่สูงก็คือสิบ่สิกะนิ่งหยังดอกว่าดอกเฮ็ดนี่แหละ
ความหมายนางว่าคันได้ไปหาหมอนี่ มันสุดและตายก็บ่คะนิ่งนางว่า ตายก็สิบ่คิดคันได้ไปหาหมอนี่
อันนี้ ตื่นมายามเช้าว่าสิไปว่าพ้นจากจาก
อืมอืม
เลยบ่ได้ไปซะ
อืมอืม
ว่าบ่ได้ไปไปบ่เมื่อยเมื่อวานนี่นะบ่ได้ปานใดบัดมื้อนี้เมื่อย
อืม น้าสาวบ่ได้มาบ่มื้อนี้
แม่ออกมาหาหลานน้อยแล้วอยู่กับเอื้อยสองคน
เออ
ของซะเมืองกับเมื่อบ้านผัวเพิ่น
เอาเมื่อบ้านผัวเออว่าอันน่ะเด้อันเวเตะน่ะ
อืมถ้าเตะนะ
อือ
เพิ่นมาส่องเบิ่งมื้อแลงนี่เพิ่นเมื่อแล้ว
เออเออเฮาถามหาเราหั่นแหละ
เออเมื่อเลี้ยงงัว
อืมมาส่องเบิ่งอยู่เนาะ
อืม เอาหมูม่วงแกงมาให้
ดีแล้วใครแต่เพิ่นนั่นก็ซอยหั่นแหละดีจังว่าผู้ใหญ่ใจดีเอื้อยก็เว้าให้ฟังอยู่เพิ่นก็เออดีใจที่ว่ามีผู้ซอยคันเอื้อยว่าคันไปสวรรค์น่ะคันจ้างรถไปน่ะโอ้ยแพงเมาน่ะ
อืม
พันห้าสองพันผู้เขาเอาค่ะของมันไกลเนาะ
เขาคันคันโหลดห้องหมอนั่นเขาเอาล้านหาเอื้อย
อืม
คันลงมาส่งเฮือนมื้อเขาเป็นแห้งน่ะมื้อเขาว่าเฮาบ่รอดน่ะ
อืม
เขาเอานำแต่หาแสนเขามาเฮือน
อืมเขาเอาน้ำเขาซอยคันแม่นสั่นบ่ได้ได้นะ
คันส่งสวรรค์เขาเอาล้านหาเขาว่า
อืม อืมอืม
เขาก็ว่าซั่นนะ
อันนั้นรถห้องหมอ รถห้องหมอได้น่ะ
แม่น
อ่าคัน คันบ้านเฮาเห็นบ่เมาไปแต่เก่าน่ะมันจำเป็นน่ะมันบ่มีรถน่ะ
หนักกว่าหัน
โอ้ยเขาเอาพันห้า
<laughs> แม่น
คันว่าอย่างว่าเขาซอยน่ะพันบาทได้นาง อย่างว่าเขาซอยได้น่ะ
แม่น อืม
ของเคยอันจ้างเคยเมาเนาะ
อ๋อก็เคยเมาไปกันเมาพ่อไปตะกี้
เออ มันไกลเด้นางคงร้อยกว่าลากผู้
มันไกล
บัดออกไปอีกแต่บ้านเฮานี่มันเปื้อนเด้บ้านนี้ทางมันก็รุงรัง
อืม
เจ้านี้ยังดียังว่าก็สาธุเนาะ
อืมสาธุแล้วยังว่าเพิ่น
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ ผู้ใหญ่เพิ่นก็
ขอบมุกขอบใจมันหลายแล้วผู้ใหญ่ก็ได้ไปก็ได้
อืมเพิ่นก็ดีใจนำมีผู้ซอยผู้หยังซอยกันเพิ่น
มื้อนี้ฮะมันแบบเป็นมันแหนนมันอั่งเลย น้ำมันก็ออกอยู่
มันทางอ่างบ่นาง ออกอยู่ยังอ่างอยู่
ออกบ่หลายแบบนี้แล้วมันอั่ง
อื ม
มันแหนนเด้แบบ
อืมอืม
ตีขึ้นแล้วมันก็หันใจบ่ได้
พังไปเนาะพังไป
อืม พังไป
คือว่าเอื้อยมีเพชรเอื้อยเตะอยู่ขั้นอนากะ
อืม โทรหาเพิ่นเฮาน่ะบ่มีเฮา
อืม บ่บางเทื่อยันโตไปเอื้อยออกมาแล้วมันบ่พอกันสินะ
มี อืม
อืม
โทรหาเพิ่น
คันโตคันโตบ่อยู่เอื้อยก็บ่ออกมาหั่นนะ มันบ่แน่เนาะจักสิไปตอนใดแต่มาบอกไว้พี่เนาะ
จักสิไปตอนใดมันบ่แน่หั้นนะเอื้อยเฮาก็ได้
มันบ่แน่แม่น
อืม
ความเจ็บเป็นนี่มันบ่แน่มัน บ่ไหวตอนใดก็คือไปตอนนั้นหั่นนะพี่น้องหาหมอบ่รอหั่นนะ
เพราะว่าอาการเฮามันรอบ่ได้ของโรคอันนี้หั้นนะ
อืม อืม
แต่จริงเมื่อยแล้วเขาให้ไปโลดหั้นน่ะ
อืม
หากแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็เมื่อยอยู่แต่สักพักหนึ่งก็หายไปหั้นนะ
อืมอืมอืม
แต่ลูบน้ำลูบในเอาแล้วเย็นขึ้นได้แห้งแล้วก็
อืม
อยู่ไปได้อยู่อยู่ไปแบบ อดเอาแม่ว่ามื้อเช้าก็ได้ไปดอก
อืม
<laughs> บ่ตื่นเช้ามาแบบบ่ได้ไปซ้ำฝนตก
อืม ฝนตกแต่ตีสาม ตกอยู่สะสะหากะหยุดนี่นะ
อืม
หาโมงปลายจึงได้หยุดคำล่ะ
อากาศมาค่ำมาแลงๆแบบนี้มันสิมักเป็นเด้
เจ็บอ๋อ
อืมมักขึ้นแบบ
มักขึ้นรถมันอากาศเริ่มเย็นนะ
อืม แม่นเริ่ม
อืม
ก็บ่เจ็บแต่ว่า เมื่อยหายใจบ่อิ่ม
อืม คำมาละหายใจบ่อิ่ม
อืม
บ่อิ่มท้องโลด ถูกมื้อ
อืม มันกลัว
จิบน้ำน้ำนาง
กินอยู่
อืมจิบน้ำเรื่อยๆ
กินหลายบัดอัง
อ่างบ่
อืม
บ่ได้จิบน้อยๆเอาพอมันสุ่มคอนะ
อืมจิบอยู่
อืมจิบเอาเลยว่ะ โอ้ย
อยากก็บ่ได้กินแล้วอดเอาแล้ว
โลก ทรมานนะนาง
ทรมานเลย เมื่อยหายใจเมื่อยแนวนี้นั่งนะเมื่อย
นั่นแหละเอื้อยก็ได้ยินเออมีผู้ซอยเอื้อยก็ดีใจนำว่าเออใครแน่
กินหยังก็บ่อิ่ม
หายใจโล่งแน่บัดนี้
แต่แม่ก็นั่งจมอยู่ว่ากับแม่โอ้ยแม่เอ้ยเฮาสิได้ไปอยู่บ่ ไปแล้วเฮาสิเอาใหญ่อยู่บ่แบบ ไปก็สุดเด้อลูกเราใหญ่หั้นแหละเราอะ
อืม
ต้องคิดหยังหลายเราอะ
โอ้ยแต่พอตัวหั่นน่ะเขาอกซี่เธอได้เถื่อเราก็ยังรอดมา
เฮามันเหมือนโรคต่างกันเด้อ
อืมอืม
เฮามันโรคหัวใจโตโรคเสียวันโรคอัน ล้มเหลวเว้าแล้ว
อืมอืม
มันมีโอกาสรอดสูงหั้นน่ะ
อืม
เว้าอยู่ดีๆก็ลางเทื่อก็ เบิดนำลงก็มี
มีโอ มีโอกาสรอดยากบ่คิดว่าคิดในใจนะ
เออมีโอกาสรอดยาก เพราะว่า
อืม
มันเป็นโรคหัวใจเด้
อืม
หัวใจโตเด้หมอเพิ่น คิดอยากเมื่อยมันก็เมื่อยเขาโลด
อืม แข้งก็ยังไข่อยู่
ยังไข้อยู่
อืม
หักแขนน่ะบ่ได้ไข้ แบบเฮานอนหลายแล้วก็ขึ้นนี่เฮานอนข้างนี้เด้ก็ไข้ข้างนี้
ไข่แต่แข้งเนาะนางเนาะ อืม อืม อืม
เดี๋ยวมันเป็นน้ำ
คลิป
น่ะตัวบ่เลื่อนก็ได้มันหัว
คลิปนี้ คลิปนี้ก็ยาวแล้วพี่น้องป้าเมาก็จอดรถไว้หนากันคลิปนี้ยาวละป้าเมาจะจบไว้ส่ำนี้ก่อนขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ นำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้ม ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนเด้อ ที่ เมตตาเสาล้านเนาะมาบอกมาแจ้งเพิ่นไว้สิได้อุ่นใจ คันฉุกเฉินก็คือหยิบไปก่อนก็ได้
แม่
มีในบ้านน้องเตะนี่ให้ยืมก็ยืมไปก่อน ป้าเมาว่าสิไปเอาให้มื้อนี้เงินแต่ว่าฝนตกเบิดมื้อเลยไปเอาบ่ได้ ได้มาบอกเพิ่นไว้เนาะ สิได้อันอุ่นใจไว้ พุ่นมาแต่หน้าย่างบ่ แม่มาแต่หน้าแหละ อืม
มาแต่นา
อืมหาบกระตากระบุง ย่างผู้เดียวติ
ผู้เดียว
อืม
เมื่อเลี้ยงงัว ผู้เลี้ยงงัว
บักห้ำได้สะ บักห้ำหน่อย
ทำหน่อยบ่เอาเขามามันสอกับอีนี่
เออมันสอกับแม่
แม่น
โอ้ย
แม่แม่แม่เมื่อบ้านโตอยู่หายเด้อ
อืมเอาขนมมาให้เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
อ่าอ่า
มาแต่นา
อ่า
นี่ดินี่พักเขาได้นี่เอาทงยางมาใส่เพิ่นเด้อ
เออเด็กปลูกผักบ่
แม่ลงไปเอาแล้วแหละ
เพิ่นเป็นคนขยัน
โดยนี่
จะสิให้เฮาบ่
แม่น
บ่ใส่ถุงก็ได้ผู้เฮาเด่นน่ะถุงเฮาในกระตาโลด
อะไรกันตา
เฮาสิยุบไปโลด
เราจะกินอยู่นี่กินได้บ่
โอ้ย
กินบ่แล้ว
มันจะขึ้น บ่กิน
ยันกินบ่ได้บ่กิน
ผักสดมันสิอืด
เอาหนึ่งมาให้กินในข้าวสารมามา ข้าวเบิดบ่ได้พัดไว้ซีนี่เด่น้
โอ ยจะแม่นเจ้า เออข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวอัน
เออ
อ่า
นี้นะ
วันนี้มาให้ลูก
หนึ่งมาเออหนึ่งมาหนึ่งมาแต่หน้า
ให้ลูกกิน ให้ แม่น
อ่ะพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปกันยาวสมควรแล้วเด้อ
ได้แล้ว หวานน้อยหนึ่งดอกนี่นะ
อืม
เดี๋ยวไปกำ